กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยาม บ่ายพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่มาแต่หาอยู่หากินพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องไรหยังแน่ อืม จีหล่อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โต จีหล่อมีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ย ขาวอุสวะอยู่
เอากระซามมาถอกไว้ไว้
อืม
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ถ้าแม่ไปหากระเบออุ้ยพี่น้องเอ้ย น้องโหน่งน้องเดือนก็มา
สบายดีพี่น้อง
หับแม่อีก น้องบิว
ได้เบิดชวนอยู่แนวพี่น้องเอ้ย
งมปลาได้
โอ้ป้าก็ได้อีก
งมปลาได้นี่
เออ หอยก็ได้อื
อ้าว
ม
หอยก็ได้หน่อไม้ก็มีมันแซงก็มีพี่น้องเอ้ย
หอยก็ได้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันพี่น้อง ปอดเธอพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหอย หอยทรายเนาะพี่น้อง เข่งกระชามเลยอู้โต หลายประคักพี่น้องเอ้ย
เก็บหน่อไม้ออก
หน่อไม้เอากระชามมาใส่
ตามมาเร็ว
<coughs> หน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ตามน้อยมาถอกกิโลเลยเด้อเด้อ
เฮาก็ไปหากับน้องสติได้มาต้ม แล้วก็ได้เฮ็ดอีกได้ เฮ็ดก็ได้มาหนึ่ง หนึ่งแล้วแหละ
เฮ็ดหยังเฮ็ดดิน
แม่นเฮ็ดถ่านขาว
อ้าว
อืม
หมานบอกว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
โอ้ ได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง อืม อุ้ยเพิ่นกำลังเอาออก มันแซงก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันแซงก็ได้
โอ้ มันแซงหัวบักใหญ่พี่น้อง อืมมันแซง โอ้ โอ้ตุ๊ หัวบักใหญ่พี่น้อง อืม หน่อไม้เขาก็ได้หลายเติบด้วยหน่อไม้ มันยังเริ่มยาวนำเลย อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้หนาแรง หน่อดำหน่อหยังก็เอาเบิดเนาะเป็นแหนงเป็นหยังมัน หน่อดำหน่อขาวพี่น้องเอ้ย ผลงานเฒ่าแม่กับอุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันพี่น้อง อืม อืม ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วแม่
หอยกับกี้ทำแม่เพิ่นเลือกหอยกับกี้ออกเบิ่งค่ะ หอยหอยน้ำผึ้งเนาะ
โรแมนห้อยก็เออห้อยน้ำผึ้ง
ผู้หน่วยเหลืองๆพี่น้องเอ้ย
หน่วยเรื่องเรื่องงามงามพี่น้อง
เบิ่งค่ะ อันนี้พี่น้อง
แม่
เหลืองๆงามเลยพี่น้องเอ้ย
ทำนี่
หอยน้ำผึ้ง
อืม
อันคือหอยทรายพี่น้องเอ้ย เอามาพัดมาขัว แซ่บพี่น้อง งมมาตามลำน้ำเซ่แหละ ว่าช่วงนี้น้ำบ่ทันได้หลายปานใดก็เลยงมได้ ถ้าน้ำหลายก็คือว่างมบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้คือ มันแซงเด้อพี่น้อง หัวมันแซงสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลย
โยขึ้นให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งในหัวใหญ่ๆฮะอุ้ย
นี่ มนๆกลมๆไปสิแหละพี่น้อง นี่ มีเบิดทุกแบบเนาะหัวมันแซงเป็น เป็นเหลี่ยมเป็นมนเป็นยาวก็มีเนาะ
แมน
อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ซุเพิ่นพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ขาวพี่น้อง อืม ได้หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หอย
เอาหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย อืมป้าโรงเรียนน่ะนะ
อืม
อันนี้กิโลกะ
<coughs> ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาพี่น้องเอ้ยจิหล่อกับป๊อดโตผลงานมื้อนี้
ได้หลายอย่าง
ล้นหลามพี่น้องเอ้ย ผลงานได้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยจิหล่อขาวๆงามพี่น้อง
อืม อืมเอากระทะมา เอานางเอ้ย
ถือว่า ผลงานคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยเกินคาดมื้อนี้ ได้หลายอย่างหลายอันพี่น้อง อืมตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็เลือกหอยอันนั้นออกเนาะ หอยน้ำผึ้ง แล้วก็หอยขัวหอยขัวหอยกระปุ่มพี่น้องเอ้ย
ที่เลือกไว้ให้อันไปผ่าบ้านป่า
อืม อันนี้คืออันนี้คือหอยหอยกระปุ่มด้วยพี่น้องหอยกระปุ่มหรือว่าหอยเล็บหมาพี่น้องเอ้ย
แมน
คล้ายๆคือหอยแครงพี่น้อง โอ้หน่วยบักใหญ่ใหญ่เนาะ
แมน
ปลาโตได้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นกำลังเลือกออก อืม
มามาใส่หรือเปล่า
บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ไปหาพี่น้องเอ้ยไปยังก็เอาเบิดว่าแต่เห็น
แม่นแหละ
น้ำให้ก็เอาหอยก็เอา
เห็นหยังก็เอา แต่ว่าทางบ่อนเพิ่นไปมันบ่มันบ่มีเห็ดเนาะ เห็ดบ่ออก
แม่น
บ่อนบ่มีต้นยางหลายเนาะ บ่อนเฮาไปเพิ่นมีต้นยางหลายก็เลยได้เห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาหาตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ก็สิแบบซี้แหละ หาอยู่หากินตามธรรมชาติวิธีการทำมาหากิน
ถ้าอยากกินบ่อยากซื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ต้องซื้อ
ไปหาได้โลด
อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผลงานมื้อนี้ โอ้ เฒ่าแม่เพิ่นล้าง ล้างออกหลายหน่วยมันก็เป็นใสๆพี่น้องเอ้ย มันสิบ่แม่นหน่วย หอยหอยทรายนี่คล้ายๆคือหอยขมพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นเนาะ มันสิเป็นหน่วยสีขาวใสๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เราเอามาผัดหรือว่าเราเอามาคั่วพี่น้องเอ้ย
เอา แม่น
แซ่บ อันบางคนก็บ่อยากอันนั้นก็ต้มก็ได้
ต้มจ้ำแจ่วพี่น้อง
แม่นแหละ
แจ่วหัวข่าใส่
ตำใส่อันต้ม จ้ำน้ำพริก หัวข่าพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ไปหาหน่อไม้หาเห็ด
เออ เฮ็ดก็ออก
แม่นเห็ดก็ได้จนเต็มคุ
โอ้ย
โอ้ย
จากว่าเฮ็ดออกก็จะเท่าแม่ก็สิไปนำบ่ตายอยู่ดอก
ว่าเห็ดก็จะเต็มคุหากับน้องสันติม่วนคักอหลี โอ้ยว่าโพดโพเห็ด ย่างไปก็เหยียบไปนำก็มีโอ้ย
อ่า
มันออกไปจุ่มไปจุ่มอยู่ เป็นแผ่นเป็นหมู่เป็นหมู่เห็ดเผิ่งอันน่ะเห็ดอันน่ะเด้ เห็ดถ่านขาว
ออกเนาะ
แม่น
คนบ่ได้หาเนาะเขาบ่จักว่ามันออกบ่
แม่นก็มันมันแดดเด้มันแดด มันแดดแหละเขาเจ้าว่ามันบ่ออกครับปกติเขาฝนตกนี่คนสิไปหาเนาะแต่ว่าอันนี้มันแดดเด้เขาคิดว่ามันบ่ออก
เออ แต่อยากไปหาเนาะ
แม่นแหละ อุ้ยม่วนคักอหลีเก็บเห็ดมื้อนี้
ป้าจิโร่
โอ้น้องเต่า
สวัสดีปะลุง
น้องบิ๊กบูม
สวัสดีปะลุง
อืม
ต้มงมไทย ฮะ งมไทยเลย
อ่าโทษพี่น้องเอ้ย
อย่างเฮ็ด ถูกละ
สองคนได้หลายเติบอีหลีหรอ
กินบ่หมดดอกพี่น้อง
อุ้ยไปขายนำแล้วเนี่ย
ไปขาย ให้น้องวิวไปขายใส่ถุงให้น้องวิว
อืม
ขายดอกบ้านท่านเลยแหละพี่น้อง
หน่อไม้ก็ป๊อดเตอพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องเฮ็ดเฮาก็นึ่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นึ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดที่เราไปหาพี่น้องเอ้ย นึ่งแล้วเต็มพาโตกเลยพี่น้อง จักหน่อยจั่งสิเอามาสู่เฒ่าแม่กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่คือบ่แม่นเห็ดเบื่อเด้พี่น้องเอ้ยเห็ดถ่านขาวพี่น้องเอ้ย กินแซ่บๆหวานๆพี่น้องเอ้ย อืมโตพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กวบเมียนก่อนพี่น้องเอ้ยจะให้เฒ่าแม่เพิ่นแล้วเวียกแล้วงานซะก่อนจักสิเอามาสู่เพิ่นกินพี่น้อง อืมเพิ่นกำลังเลือก อันนี้ออก เลือกคัดหอยอยู่พี่น้องเอ้ย
ว้าเท่าจิหลอกอะ
อืม อันนี้คือหอยน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย หอยน้ำผึ้ง หอยใหญ่ๆปิ้งพี่น้อง เอาไปปิ้งเอาไปปิ้งแล้วก็ เวลาผามันไขออกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงแล้วก็โรยใส่มันผดบกๆๆๆโอ้ยหอมแซ่บพี่น้อง ตำเมี่ยงว่า เราตำหัวตะไคร้ใส่กับอัน หมักพริก แล้วก็ใส่กับกระเทียมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปนึงนะ
ปรุงใส่เกลือเป็นนัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอามา
เอา
เอามาใส่ เวลาเราจี่มันอ้าขึ้นมาแล้วเราก็ไขผามันออกแล้วเราก็เอาน่ะโรยพี่น้องเอ้ย มันก็ผดบกๆๆๆหลังจากว่ามันผดแล้วมันแห้งแล้วเราก็
บ้างจะหน่อย
เอาออกมากินพี่น้องเอ้ยหอมกลิ่นเครื่องเทศแซ่บ เฒ่าแม่เพิ่นเอาใบตองมาห่อ
อ๋อที่หล่อพี่น้อง
จิหล่อ มันก็สิจีกเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จีกเอาไปค่ะอันอันนั้น เป็นเป็นถอนเป็นถอนเป็นถอน แล้วเพิ่นก็สิเอามาห่อ นี่พี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นก็ห่อแบบนี้แหละพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้จักห่อ ปาดโธ่ กำลังห่อ ทางหน้าอุ้ยเพิ่นก็ล้างหอยพี่น้องเอ้ย ล้างหอยอันล้างขี้ตมออกเนาะ หาของป่าพี่น้องเอ้ย เหลือกินแล้วก็เอามาขายพี่น้อง
กินบ่หมดดอกพี่น้องมันหลาย
แม่น แต่ว่าหอยนี่เฮาสิขังเมียนบ่ได้พี่น้องขังเมียนดนบ่ได้มันสิตายเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำไหลเนาะ
มันอยู่ในน้ำไหล ส่วนหลายมันอยู่ในน้ำแม่น้ำเซหรือว่าแม่น้ำคลองพี่น้องเอ้ย อืม มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิได้จักห่อ แต่เพิ่นขายห่อเท่าใดพี่น้อง
แฟนชูแขว
อืม อืมเพิ่นเพิ่นขายห่อเท่าใดพี่น้องเอ้ย ปกติขายขายห่อเขาจะซื้อห่อได้ได้แม่
สามห่อสิบ
อืมสามห่อ สิบพันกีบพี่น้องเอ้ย สิบพันกีบนี่ก็ตกอยู่ประมาณ สามสิบบาท สามห่อต่อสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยห่อละสิบบาท จิหล่อคือจิหล่อน้อยพี่น้องเอ้ยจิหล่อน้อยจิหล่ออยู่ในแคมเซ แคมเซหรือตะฝั่งเซริมเซแล้วพี่น้อง โอ้ ปาโต้หอยเพิ่นก็ได้บักหลาย เฮาก็ว่าสิลงงมอยู่โอ้ยว่ะ มันมันเที่ยงแล้วเฮาก็เลยพากันมาก่อน
หิวข้าวพี่น้องก็เลยพากันมา
อืม มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้จักห่อ อ่าน้องเดือนได้จักห่อแหละ สิบแปดแหละ โอ้สิบเก้ามีผู้นับให้อีกพี่น้องเอ้ย น้องเดือนนับให้อีก น้องเดือนเฮียนอยู่ห้องปอใดแหละ ห้องปหนึ่ง โอ้ห้องปหนึ่งก็นับห้องสิบเก้าเลย
ตามเด้อ
โอ้
ตามสี่สิบพันหอยนะ ก็
หอยหอยขายได้หอยฮะ
สามถ้วยห้าพัน
โอ้สามถ้วยห้าพันพี่น้องเอ้ย สามถ้วยยี่สิบบาท
ไปขายเด้อกับเบิดหิว ไปหลอกขายเด้อ
อันน่ะ ขายสามถ้วยยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง หอย ส่วนจิหล่อจิหล่อนี่ก็ห่อละสิบบาทพี่น้องเอ้ย
สาวสอง สาวสอง
หาก็ได้เท่าไรก็ สาวสาม
หมดแล้ว
หาก็ได้ยี่สิบสามยี่สิบสามห่อ อืม ยี่สิบสามห่อพี่น้องเอ้ย เป็นเงินก็อยู่สามห่อสิบ คันไหลเป็นเงินก็สิประมาณเจ็ดหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย ได้อยู่เศร้าเศร้าสามห่อเนาะ เศร้าสามเศร้าสี่ห่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นปลายๆพี่น้องเอ้ย
เจ้าสามห่อพอดีแปดสิบพันกีบ
เจ็ดหมื่นห้าพันกีบ อืม ไหลรวมรวมครับไอ้
เอาโลดแล้วทำมันมี
แปดหมื่นกีบพี่น้อง แปดหมื่นกีบก็สิประมาณเท่าไหร่วะ
ใน
ประมาณสองร้อยปลายปลายสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
แต่คิดแล้วเจ้าสามห่อ
ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ อืมตัว เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรและบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายหน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
ไป
ผลงานเอ้ยอุ้ยกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เกินคาดมานี่เพิ่นว่า
ได้แต่มาแย่งพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้
อืม อืม ลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดินหน่อไม้มันแซงได้เบิดพี่น้องเอ้ย